หนูหนูไม่เอาเหรอคะ ไม่เอาใช่ไหมคะ
ไง
หลายอย่าง
<laughs> บายบาย เดินมาหาหมีมา
มามี มีมีมามีมามีมามี
<laughs> อุ๊
หัวเราะยัง
ฮ่าฮ่าฮ่ายัง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ฮู้
บาบี้ บา บี
ปิดป้าปิดแล้วไง
บาบี้
ป้าปิดแล้วไง
ยุดจุน
หืม
บาบี้จุดจุน บาบี้ บาบี้จุดจุน
เออ มีมีแมวป่ะมีมีเหมียวป่ะ
นี่ นี่ ผ่าบิ
อ๋อมีเหมียวผ้ามีเหมียวเหรอ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ เอาผ้าให้หมี ขอบคุณค่ะ
อายุ
จ๋า
บะ บะ บิ
ป้าเก็บแป๊บนึง
งานยุ่งมาก
ใส่ได้เหรอคะลูก
งานยุ่งสุด
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ๆ กว่าจะนอน งานทำเยอะ
อือหืออื้อหือ
มี
<laughs>
Fucking bio king, bio king.
เข็นไปไหนคะ
Um,
อุ้ยไม่ต้องหรอกไว้ตรงนั้นแหละลูก เออ
Bye bye.
จ๋า
Bye bye.
จ๋าลูก
ไม่
ปีนอ่ะปีนปากขึ้นไป
เป็นไม่ เป็นไม่ มาบิดไปบิด
โอ้จ้าจ้าปาปิดปาปิด ใคร
<laughs>
อย่าละเมอนะ อย่าละเมอ
พุมบา พุมบา
อืม
พุมบา
อย่าละเมอ
ผ้าเอาผ้า
ห่มผ้า
นั้นผ้าใคร อ่าอ่าอ่า
เมาไปแล้ว
ขาขา
ขาขาเอาขาขาออก นี่ผ้าใครคะ นี่ผ้าใคร อ้าวไม่ใช่มุด
เมาหมดแล้วเมาหมดแล้ว
เฮ้ย
ทำดีๆเกด
เจสไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเจ็บคอลูก
ดูดิดิ้นจนกางเกงจะหลุดตูดแล้ว
เจส เดี๋ยวเจ็บคอดูสิ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ตีลังกาแล้วลูก ไม่เอาไม่ตีลังกาแล้วนะ
อุ้ย
ขอโยนด้วยนะหนึ่งสองโยนเจ้า เอาเจ้าเอาใหม่เอาใหม่
บะอม
ไปโยนแล้วนะโยนเยอะเยอะ
มียง มีจิยง
อ่ะ นี่ของเก็บ อ่ะไปโยน เก็บโยน
มียง
โยน โยนเกตเลย
ไปยง
โยนเก็บเลย
โอ๊ย
บะอมดิ
ไปโยนหนึ่งสองไปโยนโยน
มียง
โยน
บะอม
หนึ่งสองอุ้ย หนึ่งสอง หนึ่งสองโยน มีตัวลอยเลยนะเราอ่ะ
บะอมดิ
อุ้มแล้วล่ะ ป้า
เจ
มี
บะ
ป้า
เกต
เจ
มี
ป้า
เจ
เอ้ยมี
ป้า
ว้าย เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาใหม่อ่ะ
เอาใหม่ มี
ป้า
เจ
มี
ป้า
เจ
มี
ป้า
ว้ายตบมือหน่อย
มี
ขา
มามี
ขา อืม บายบายก่อนบายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุ๊บเจ๊ชมจุ๊บเจ๊
บ๊ายบาย ปลาเอา ปลาเผา
ป๋าไม่เข้าหรอก
มีข้าวอีก มีข้าวอีก
ให้มีเข้ามาอีกเหรอมีเข้ามา
มา อี
อืม
ข้าว
อืม
มีข้าว
เข้าไม่ได้ค่ะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว
คนตัวเล็กเข้าไปคนตัวใหญ่เข้าไม่ได้
มีข้าว
เต็มแล้วลูก
ข้าวมีข้าว มีข้าว มีข้าว
มันเต็มแล้วค่ะ
มันเข้าได้แค่เกคนเดียวคนอื่นเข้าไม่ได้
มามี
ขา เกดเข้าเถอะมีเข้าไม่ได้หรอก เกดเข้า
มีไปใหญ่
ปลาใหญ่ใช่เกเล็กกินเข้าได้
ต้องนอนเข้าไปลูก
ต้องคว่ำหน้าเข้าไปเลย
ปลาเปิด
ป๊าเปิดได้แค่นี้อ่ะจ๊ะ
ได้แค่นี้
นี้
เฮ้ย ต้อง
นอนดินอนกระเถิบเข้าไป
ต้องนอนแบบเมื่อกี้อ่ะ นอนหงายนอนหงายนอนหงาย นอนหงายลงมาเออเอาหัว ปิดเกตไว้อย่างนี้เลย นอนไปเลย
นี่มามี
ขา
ข้าว
เข้าได้ที่ไหนล่ะน้องเกดเข้าเถอะ
นี่ข้าว
เข้าไม่ได้
นี่ ข้าว
เข้าไม่ได้เกดเข้าได้
นี่ข้าว
เกดเข้าได้คนเดียว
เจ็ดตัวเล็กเข้าได้
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่เมีย
อืม
หมี
มีเล็ก <laughs> จะให้มีเข้าให้ได้เลย
นี่ ปลาใหญ่
มีเล็ก ปลาใหญ่ปลาเข้าไม่ได้เห็นปะแขนเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
กิน
เต็ม
ตัว
ออกออก
อาคิดสวดมนต์สิลูก
บาบา
ไล่มันจะฟ้มๆลงอะ
อืม
ไอ้เก๊กไอ้กิ๊กไม่เป็นไร
นี่ก็เป็นที่หลังงอเนี่ยเอียงข้างนึง
บาย
ลูกมันสูงไม่เท่ากับเราดูล่างมันดิ
มันเป็นที่นี่แหละ
เห็นไหม
ทางนี้มันตันนะ
เออทางนู้นเออนะสูง
ทางนี้มันนุ่มๆ
บายแล้ว
มันปะเกตมันปะ ที่วันไหนพี่นัน
บ้านเราเป็นตั้งแต่ทั้งตระกูลไฟน้อยพวกนั้นก็เป็นเห็นไหมล่ะ
อืมใช่ใช่ พี่นันโอ้ผมก็ลองบางทีน้ำตาไหลละ
อืม แสดงว่า
เอาเก็บโยนทางนี้สิ โยนสิ เอาโยนไป
แล้วโยนให้ในหลุมไหม
เอา
อ่า
อ้าวโยนโยน
ทางโน้นทางโน้น
อืม
กูก็ ก็ดู
อ่ะให้โยนเหรอ
อู
อืม
อู
อ่ะ
อู้
อ่ะ
อู้
อู
อู้
มันไล่ตัวโยนไป มันไม่ขึ้นมานั้นหรอก
เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้มันเปิดอ่ะ
อู้
เอา
อายาย
เอาเอาเอามั่งอ่ะ
ไอตัวนี้คู่จะกัดนะ
ยายเกดจะเอา
อ่ะ อืม
เกดเอาอาหารให้ใครลูก ให้ใครคะ ตัวอะไรคะ
มันขึ้นรถแต่ขนาดจะตี
นิง
ลิง
อืม
ลิงเยอะไหม
นุ
ลิงเยอะ
อ่ะโยนไหม
นิง
อ่ะเกดให้เกดให้ลิงเกดให้ลิง
อือ
อ้าวเจ๊
อู
อู้
อู
อ่ะ อ่ะ โยนอีกป่ะ
นิโน
อีก
อู
อู้
มัม
ยิงมา
ไปตรงนู้นน้องไหมกิ๊ก
โอ้ปีน
อู
อืม
ปีนปีนปีนเขาเรียก
อู ลิง
เดี๋ยวไปทางนู้นก็ได้ค่ะ
อืม
เปิดเปิดนิดหน่อย
อือ อ่ะ อู
อ่ะ
้ อ่ะ
ไอ้ตรงนู้นวิ่งมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วรีบโยนรีบโยน
อ่ะโยนไปเลยโยนไปเลย
รีบโยนรีบโยน เดี๋ยวมันปีนเดี๋ยวมันปีน
อ่ะ อืม อืม
นะ อืม โยน
อืม
อ่ะนี่ มีอีกมีอีกโยนอีกโยนอีกมานี่เร็ว โยนอีก
มันรอ
อืม อืม
เนาะกิ๊กเขาให้ให้ไปจอดตรงโน้นตรงนี้ก็ไม่ให้ให้
นี่มา
นี่มา
กิ๊กนี่เกสนี่หน้ารถนี่
อุ้ย
ยู
<laughs>
ฮู
ให้ด้วยเหรอ
ไหนึ่ง
ให้ตัวนู้นด้วยเหรอ <laughs> ให้ตัวไหน
อี
ไหน
ตรงนั้นต้องให้หมีให้
ตัวนี้เหรอโอ้โห
อืมไม่เอากลัว
มันใกล้อะสิ มันใกล้ไป
ใจ อี อี
รู้เหรอให้ตัวนู้นเหรอ
แล้วเปิดแล้วมันวิ่งมานะ
อืม
ปิน
ไปเคาะดิ เคาะเรียกดิ
นี่
นี่
อี
ไม่เคาะไม่เคาะไม่กลัว ไม่กลัว
อืม
อา
อ่า เคาะเรียกมันเคาะเรียกมัน
ก็
ฮะ เฮ้ย มันดู
อู
อู้
อู
ตัวใหญ่ไหม
ยาย กิน
ที่จะเอาอะไรให้ลิง ไหนให้มีดูดิ เอาอะไรให้ลิง
อี
โทษเหรอ
หก
กล้าไหมกล้าให้ไหม ก็กล้า
โยนเลยนะ
โยนนะ
โยนแล้วนะ
แล้วก็โยนนะ
โยนยังเอายัง
แล้วก็ โอ้ยเดี๋ยวนี้เคส
นี่จอดข้างล่างแล้วก็มาข้างหน้าด้วย